บันทึกรายการค้าวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม จ้างบริษัทต้าเหว่ยจำกัดซ่อมคอมพิวเตอร์มูลค่า สองพัน บาท โดยชำระเป็นเงินสด บริษัทได้รับใบส่งของใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงินเลขที่ สี่ศูนย์ศูนย์สอง และออกใบหักภาษีณที่จ่ายให้บจก.ต้าเหว่ย ขั้นตอนแรกเข้าไปที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้าค่ะ กดที่ Workflow เลือก Invoice บริการ และเลือกซื้อสดใบกำกับภาษีใบส่งของใบเสร็จรับเงินค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วจะขึ้นหน้านี้มานะคะ คือเล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่าบริการเงินสดให้กดโอเคได้เลยค่ะ และกด เอฟ สาม เพิ่ม ค่ะ จะได้หน้านี้มานะคะ คือเล่ม ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลขที่ให้ใส่ ศูนย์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 หนึ่ง ค่ะ เลขที่อ้างอิงนะคะ ให้เราใส่ตามโจทย์นะคะ คือ สี่ศูนย์ศูนย์สอง วันที่เอกสารคือวันที่ ยี่สิบสอง เดือนหนึ่ง ปีห้าแปด ผู้ขายรหัสให้ใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือก เอส สาม นะคะ บริษัทต้าเหว่ยจำกัด ค่ะ เสร็จแล้วลงมาที่รายการสินค้านะคะ รายการแรกตัว T ให้ใส่เลข แปด คือค่าใช้จ่ายอื่นๆค่ะ รหัสให้ใส่จุดกด Enter เลือก จี หก ค่าซ่อมคอมพิวเตอร์ค่ะ ค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็จะใส่จำนวนค่ะ จำนวนให้ใส่หนึ่งครั้งค่ะ ราคาหน่วยซื้อคือ สองพัน บาท ค่ะ โจทย์ข้อนี้บอกว่าให้ออกใบหักภาษีณที่จ่ายด้วยนะคะ เราจึงลงมาที่ใบหักภาษีณที่จ่ายค่ะ ให้เปลี่ยน N เป็น Y จะได้บันทึกรายละเอียดเอกสารการหักภาษีณที่จ่ายตามหน้าจอนะคะ ประเภทเอกสารคือ เอ็กซ์ แอล ใบหักภาษีณที่จ่าย บริษัทหักนิติบุคคล ยื่นภาษีภมดห้าสาม เลขที่เอกสารภายในนะคะ เล่มที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ เลขที่ให้ใส่ ศูนย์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 หนึ่ง ค่ะ เลขที่อ้างอิงให้ใส่ สี่ศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ วันที่จ่ายคือวันที่ ยี่สิบสอง เดือนหนึ่ง ปีห้าแปด วันที่ยื่นภาษีก็เช่นเดียวกันค่ะ ชื่อผู้หักคือบริษัทต้าเหว่ยจำกัด จากนั้นลงมาที่เงื่อนไขการหักภาษีนะคะ เงื่อนไขการหักภาษีให้ใส่เลขหนึ่งค่ะ คือหักณที่จ่าย หักตามมาตราให้ใส่เลขหนึ่งค่ะ คือมาตราสามเตรด เสร็จแล้วมาใส่ที่ลำดับที่ในรายงานภาษีนะคะ ใส่ ศูนย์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 หนึ่ง ค่ะ เสร็จแล้วก็ลงมาที่อัตราภาษีนะคะ ให้ใส่ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะ จะได้ยอดสำหรับใบเสร็จนี้ หกสิบ บาท แล้วก็รวมมูลค่าภาษีหักหน้าที่จ่าย หกสิบ บาท จากนั้นก็กด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็กด เอฟ สิบ บันทึกอีกรอบค่ะ ค่ะ จะได้รายการลงบัญชีแบบนี้นะคะ คือเดบิต ค่าจ้างและค่าบริการ สองพัน เดบิตภาษีซื้อ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เครดิตเงินสด สองพันแปดสิบ บาท เครดิตภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่าย หกสิบ บาท กด เอฟ สิบ บันทึกอีกรอบค่ะ